เพราะเรารู้ว่าจุดหมายของเส้นทางนี้ที่เราฝัน นั้นไม่ได้ไกลจนเกินกว่าจะไขว่คว้า
ล้ตัวเพียงแต่เรามองไม่เห็นมัน ดังนั้น
หากใจ
ในวันนี้นะครับ
ยังมี
กับ
ศรัทธาบอกกับตัวเองว่าต้อง
สิ่งที่เรามาแบ่งปันในรอบ Wisdom Power Team ของพวกเราเนี่ยอยากจะบอกว่าจริงๆนะฮะอยากพวกเราลองเข้ามา ดูภาพนี้นิดหนึ่ง นะครับเห็นภาพนี้เราคิดถึงอะไรครับ เราคิดถึงอะไร คุณเปิมคิดถึงอะไรครับภาพนี้
ลายแทงสมบัติครับ
ลายแทงสมบัติโอ้ถูกต้องเลยนะฮะคงไม่ต้องถามคนอื่นแล้วพอเห็นภาพนี้คิดถึงลายแทงสมบัติทันทีคำถามก่อนจะเข้าเรื่องวันนี้นะครับพวกเราลองคิดตามนะฮะถ้าเราเห็นภาพนี้แล้วมีคำถามตามว่าถ้าลายแทงนี้เป็นของคุณ ถ้าคุณมีลายแทงขุมมหาสมบัติอยู่ในมือคุณจะทำอะไรกับมัน นะครับจริงๆไอ้ลายแทงตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่านะครับมันเป็นลายแทง ที่เขาอ้างกันว่ามันมีอยู่จริง นะครับเป็นลายแทงที่สมัยก่อนนะฮะ ชนเผ่าอินคาในอเมริกาใต้เนี่ยนะถูกลุกลานโดยกลุ่มคนที่มาจากยุโรปนะครับและกลุ่มคนอินคาเนี่ยมีสมบัติเยอะมากนะครับมีทองคำมี เพชรนิลจินดาสมบัติเยอะมากเลยนะครับแต่ถูกลุกลานเลยเอาไปฝังไว้แล้วก็เขียนลายแทงนี้ไว้นะครับซึ่งจากตัวนี้เองฮะเราจะเห็นเลยว่านะครับมีผู้คนนะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะเป็นเจ้าของสมบัติตัวนั้นให้ได้นะครับแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตามนะครับจึงโยงเข้ามาหาวันนี้นะฮะถ้าเป็นชีวิตจริงของเราอะเราจะเห็นเลยว่านะครับ สิ่งหนึ่งที่เรามีเนี่ยพอได้ยินเรื่องนี้อดจะคิดถึงไม่ได้ว่าโดยความเป็นจริงเราเคยได้ยินที่คุณหมอลภาเล่าเรื่องให้ฟังเนาะนะครับจากการที่มีคนคนหนึ่ง นะครับที่บอกว่าเป็นคนที่ อาศัยอยู่ในดินแดนที่ไม่มีโอกาสนะครับชื่ออันหลงอันหลงเป็นเด็กหนุ่มที่อยู่ในเมืองจีนนะครับแล้วเขาได้ยินมาว่ามันมีดินแดนอยู่ดินแดนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่านะครับเป็นดินแดนแห่งโอกาสนะครับ เขาเลยพยายามที่เก็บเงินนะเก็บทองจนกระทั่งวันหนึ่งเขารู้ว่าถ้าเขาขึ้นไปอยู่บนเรือลำนี้ได้ซื้อตั๋วเพื่อเข้าไปอยู่บนเรือลำนี้ได้นะครับเขาจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาทั้งชีวิตเลย นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าเขายังติดอยู่กับภาพที่ว่าเคยมีคนรุ่นก่อนๆเล่าให้เขาฟังว่าการที่อพยพลงเรือไปเนี่ยมันจะต้องเบียดเสียดมันจะต้องพยายามนะเอาชีวิตเข้าแลกอยู่ในพยันตรายนะครับแต่ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเขาเก็บเงินทั้งชีวิตเพื่อที่จะแลกกับตั๋วที่ไปอยู่บนเรือลำหนึ่งที่เป็นเรือสำราญ แต่ด้วยความคิดของเขาเองอ่ะคิดว่ามันจะต้องเข้าไปเบียดเสียดกันมันจะต้องไปแย่งชิงกันมันต้องพยายาม พาตัวเอง ไปสู่ดินแดนนั้นอ่ะโดยที่ ยากลำบาก บนเรือที่เขาขึ้นไปอยู่นะครับพอเขาขึ้นไปอยู่บนเรือสำราญได้สิ่งที่เขาทำคืออะไรครับเขาพาตัวเองนะฮะพยายามแอบซ่อนผู้ตรวจ ตั๋วบนเรือนะครับ แล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ใต้ถุนเรือนะคือห้องครัวนะเล็กๆใต้ถุนเรือนะครับแล้วตลอดระยะเวลาของการเดินทางระหว่างดินแดนที่เขาอยู่ไปจนถึงดินแดนใหม่นั่นนะมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ10 วัน ในการเดินทาง เขาอยู่โดยการที่ ประคับประคองตัวเองทนหิวนะครับทนอยู่แบบลำบากอยู่บนเรือนะครับหาเศษอาหารกินอยู่ใต้ถุนเรือ จนกระทั่งนะครับ วันท้ายๆ จะถึงดินแดน ที่เป็นจุดหมายปลายทางแล้ว ระหว่างที่เขาคุยหาอาหารอยู่นะเขาไปชนถูก อุปกรณ์ในเรือนะครับเสียงดังโครมเลยนะครับผู้ตรวจตั๋วบนเรือนะคือเจ้าหน้าที่เรือมาเจอเขาเข้าก็บอกว่าอาหลงขึ้นมาอยู่บนเรือนี้ได้ยังไงคุณเป็นใครขึ้นมาอยู่บนเรือนี้ยังไงอาหลงก็ ด้วยความกลัวตัวสั่นเทาเลยบอกว่าเนี่ยฉันขึ้นมาอยู่บนเรือตั้งแต่วันแรกที่เรือออกเดินทางมาแล้วนะแต่ฉันมีตั๋วนะเขาก็ยื่นตั๋วให้ เจ้าหน้าที่เรือดูเจ้าหน้าที่เรือพอเห็นตั๋ว นั้นเข้านะครับก็โค้งคำนับอย่างสวยเลยแล้วบอกว่านายท่านจริงๆตั๋วที่ท่านมีเนี่ยเป็นตั๋วที่สามารถใช้สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างบนเรือได้ สามารถกินอาหารทุกอย่างบนเรือได้ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างสะดวกสบายบนเรือได้ทั้งหมดเลยแต่นายท่านทำไมมาอยู่ใต้ถุนเรือแล้วกินเศษอาหารอยู่ใต้ถุนเรือวันนี้อีกสักแป๊บมันก็จะถึงท่าเรือแล้ว สิทธิของท่านน่ะมันหมดไปแล้วแต่ยังไงก็ขอให้ท่านใช้ชีวิตต่อไปในดินแดนแห่ง โอกาส อย่างเต็มที่ลาก่อนนายท่าน แล้วอาหลงก็ถึงดินแดนนั้นแล้วก็เดินขึ้นเรือเดินขึ้นฝั่งไป นะครับจากภาพเนี่ยจริงๆย้อนกลับมาสิ่งที่อยากแบ่งปันในนี้พวกเราจริงๆนะฮะ เราได้เรียนรู้ว่าเราอยู่ในธุรกิจเอ็มซานะไม่ว่าจะใช้เวลาอยู่ในธุรกิจเอ็มซามานานเท่าไหร่ เราจะเห็นเลยว่าวันนี้ ในดินแดนที่เรากำลังเดินขึ้นฝั่งขึ้นมาเนี่ยนะครับดินแดนของเอ็มซาเนี่ยกำลังประกาศว่า มีทริปสัมมนาที่ชื่อว่าการสัมมนานักธุรกิจเอ็มซาระดับผู้นำประจำปี 2565 นะครับคือลอนดอนประเทศอังกฤษ สิ่งที่เราคิดยังไงครับเราเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในโอกาสเดียวกัน โอกาสของธุรกิจเอ็มซาโอกาสที่ไม่เคยแบ่งแยกว่าใครมีสิทธิ์ทำหรือไม่มีสิทธิ์ทำ โอกาสที่บอกว่าทุกคนล้วนมีสิทธิ์เข้าร่วมได้ทั้งสิ้นเปรียบเสมือนลายแทงเมื่อสักครู่ครับ คนที่เริ่มมีลายแทงอยู่ในมือเขาทำยังไงครับเขาเป็นคนหนึ่งที่เริ่มคิดเริ่มวางแผนแล้วบอกว่าจะเดินทางยังไงระหว่างทางเขาเจออุปสรรคระหว่างทางเขามีการลงมือทำระหว่างทางเขามีการที่จะคิดปรับเปลี่ยนวิธีอยู่ตลอดเวลาแต่รู้อย่างเดียวว่ามันมีเป้าหมายตามลายแทง นะครับวันนี้เช่นกันถ้าลายแทงตัวนี้คือตารางนะครับของการเก็บคะแนน สู่การพิชิตลอนดอนเนี่ยมันคือลายแทงที่ทุกคนมีอยู่ในมือแล้วทั้งสิ้นนะครับแล้วบอกว่าจุดหมายปลายทางนะการันตีว่าไม่ลำพังว่าระหว่างทางนะครับคุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคคุณอาจจะเอาชีวิตเข้าแลกมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับแต่มันคือการที่บอกว่าระหว่างทางต่อให้ปลายทางนะครับที่คุณได้รับนะมันคือรายได้ประมาณ1 ล้านบาท และระหว่างทางมันคือการเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นสุขภาพไม่ว่าจะเป็นรายได้ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าของชีวิตไม่ว่าจะเป็นความสุขของการที่เราได้พัฒนาตัวเองมันคือเส้นทางของลายแทงทั้งสิ้น ถ้าเราเห็นตรงนี้เราจะเห็นเลยว่านะครับที่สุดแล้วถ้าเราได้ บรรลุถึงเป้าหมายของลายแทง คือขุมทรัพย์ที่เราได้รับ มันคือขุมทรัพย์ต่อไปที่จะมากขึ้นมากขึ้นไม่ลำพังขุมทรัพย์เดียวนะครับ ถ้าเราเห็นอย่างนี้นะครับเรามาดูต่อนะครับว่า ในลายแทง ของเอ็มสตาร์ที่มีให้เราเนี่ย คือการสัมมนาที่กรุงลอนดอนเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องคิดคืออะไรครับอย่างที่เราทราบกันสิ่งแรกที่เราต้องคิดคือเราต้องรู้ว่าทริปเนี่ยมันเป็นทริปแห่งการเปลี่ยนชีวิต และเราเองก็สามารถทำได้ นะครับอย่างที่บอกไปนะคือเราต้องเปลี่ยน mindset ของเราซะก่อนสิ่งที่เราเคยไม่ได้ในอดีตใช่ว่าอนาคตเราจะไม่ได้ บางคนเริ่มต้นทริปแรก การขึ้นเครื่องบินครั้งแรกกับเอ็มสตาร์การไปต่างประเทศครั้งแรกกับเอ็มสตาร์ นะครับโดยที่ใช้ทริปเนี่ยใช้โอกาสของเอ็มสตาร์ใช้ลายแทงของเอ็มสตาร์เนี่ย เป็นครั้งแรกเหมือนกันหลายคนไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในเอ็มสตาร์หลายคนไม่เคยไปต่างประเทศมา ได้ไปต่างประเทศครั้งแรกกับโอกาสที่ชื่อเอ็มสตาร์ เปลี่ยน mindset ของเราสมัย ถ้างานใดก็ตามมีคนคนหนึ่งที่ทำได้ เราเป็นคนหนึ่ง ย่อมต้องทำได้เหมือนกัน เพราะเอ็มสตาร์ไม่เคยบอกว่าใครจะมีสิทธิ์ทำหรือไม่มีสิทธิ์ทำ เอ็มสตาร์ไม่เคยบอกว่าต้องมีวุฒิการศึกษาระดับไหนถึงจะประสบความสำเร็จแล้วไปพิชิตทริปลอนดอนได้เอ็มสตาร์ไม่เคยกำหนดด้วยการศึกษาเอ็มสตาร์ไม่เคยกำหนดด้วยความสูงเอ็มสตาร์ไม่เคยกำหนดด้วยความสวยเอ็มสตาร์ไม่เคยกำหนดด้วยความหล่อรู้อย่างเดียวว่าเอ็มสตาร์บอกว่าให้เราเปลี่ยน mindset ให้เราใช้โอกาสของเอ็มสตาร์เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราถ้าเรารู้ได้ว่าเราต้องเปลี่ยนจากความเชื่อของเราว่าเราเป็นคนหนึ่งที่สามารถพิชิตทริปลอนดอนได้ สิ่งที่ตามมาก็คือเราต้องมองต่อไปว่า แล้วเรา จะต้องทำอะไร ถ้าเราคิดว่าเราจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ไปพิชิตทริปลอนดอนกับเอมสตาร์ได้แล้วในปีต่อๆไปคือทุกทริปกับเอมสตาร์เนี่ยมันจะตามมาเราต้องทำอะไรฮะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่านะย้อนกลับมานะฮะเราต้องมาเข้าใจก่อนว่า ในเอมสตาร์ในทริปลอนดอนเนี่ย เราจะต้องประกาศเป้าหมาย เราจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ตอกย้ำกับตัวเองให้ย้ำเตือนกับเป้าหมายของเราตลอดเวลานะครับเพราะผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่ เขาเรียกว่า ยึดมั่นกับเป้าหมายอะ และกล้าประกาศเป้าหมายออกมาให้โลกรู้แสดงว่าเขาบอกกับ ตัวเองและบอกกับคนทั่วไปว่าเขามีเป้าหมายเขาชัดเจนจริงๆนะ สิ่งที่ผมทำขออนุญาตมาแบ่งปัน อันนี้คือภาพโต๊ะทำงานของผมฮะที่ถ่ายออกมาสดๆเลย ผมเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ wallpaper นะครับเปลี่ยนตั้งแต่ background ของเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมอะทั้งสองเครื่องเลยนะครับทั้งไอตัว All in One ที่ใช้อยู่เครื่อง Lenovo เขาตัว HP เนี่ยเปลี่ยนเป็นภาพของกรุงลอนดอนเลย นะครับแม้กระทั่งภาพโทรศัพท์มือถือฮะผมก็เปลี่ยนเป็น wallpaper นะ wallpaper ของโทรศัพท์มือถือก็เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยตั้งแต่วันที่เสร็จสิ้นภารกิจญี่ปุ่น ผมก็เปลี่ยนเป็นภารกิจลอนดอนใหม่ขึ้นมาหมายออกไปมันเป็นการตอกย้ำกับตัวเองให้เกิดความเชื่อมั่นในทุกๆวัน ว่าภารกิจ หนึ่งในชีวิตของเราเนี่ยคือ การสัมมนาณกรุงลอนดอน นะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อไปครับสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือทำความเข้าใจกับเงื่อนไขและคะแนน นะครับจาก ย้อนกลับมาฮะถามว่า คนที่จะเดินทางตามลายแทง นะครับเขาเป็นคนหนึ่งที่ต้องศึกษานะฮะว่าลายแทงตัวเนี้ยนะครับมันจะต้องผ่านป่าเขาลำเนาไพรมีเส้นทางไปยังไงเขาจะวางแผนแล้วว่าจะต้องขี่ม้าไปว่าจะต้องขึ้นรถไปว่าจะต้องไปทางเครื่องบินไปทางเฮลิคอปเตอร์เขาต้องวางแผนทั้งหมดเช่นกันฮะสิ่งที่เราต้องทำกับเงื่อนไขลอนดอนเนี่ยทำความเข้าใจกับลายแทงทำความเข้าใจกับตารางนะครับที่เกิดขึ้นที่เราทำขึ้นมาว่าในแต่ละเดือนเราจะไปถึงแต่ละจุดหมายของเรานะครับเช่นออกเดินทางมันจะต้องผ่านเมืองอะไรมั่งผ่านอุปสรรคอะไรมั่งเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมสรรพกำลังนะครับแต่ใน ลายแทง ของการเดินทางสู่ลอนดอนตัวเนี้ยอย่าลืมนะมันไม่ได้แลกด้วย เลือดเนื้อมันไม่แลกด้วยความเสี่ยงมันไม่แลกกับสิ่งที่มันเป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้นมันมีอยู่อย่างเดียวว่าเราเข้าใจเงื่อนไขคือการที่เราต้องมียอดส่วนตัว 1,000 PV ยอดส่วนตัวนะ 1,000 PV นะครับในแต่ละเดือนของการเก็บคะแนน แล้วอย่าลืมต้องมี2 supervisor นะตอกย้ำตรงนี้เลยนะครับ แล้วมาดูต่อไปว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย คะแนนนะทุกๆ 1,000 PV ในฝั่งทีมอ่อนจะเท่ากับ 1 คะแนนท่องเที่ยว เมื่อวานคุณหมอบอกไปว่า ถ้าเรามองตรงนี้เราจะมองเห็นว่าเราเป็น Gold Star ได้ 10 คะแนนท่องเที่ยว เราเป็นGold Star ได้ 30 คะแนน คะแนนเป้าหมาย 1,500 คะแนนท่องเที่ยว เราถอดใจซะก่อน แสดงว่าตรงนี้คือ mindset ของเรา เราอาจจะยังไม่เข้าใจมากพอถึงกฎค่าทวีคูณ ถึงกฎของการสร้างทีมของถึงกฎที่ เรานะได้ฟังจากผู้นำและคุณหมอได้แบ่งปันว่า การที่เราจะ รอให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จ เพื่อเราได้ไปลอนดอน กับการที่เราจะไปช่วยให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จ สร้างทีมผู้นำขึ้นมาเนี่ย แล้วในที่สุดเราและทีมของเราจะพิชิตทริปลอนดอนได้ ตรงนี้ความหมายมันต่างกัน ดังนั้นถ้าเราเข้าใจเงื่อนไขและคะแนนการสัมมนาทริปลอนดอนแล้ว สิ่งที่เราเข้าใจคือเริ่มลงมือทำนะครับ ถ้าเราเข้าใจทริปลอนดอน สิ่งที่เราเข้าใจว่าสิ่งที่ต้องทำคือตั้งเป้าหมายเดือนนี้ เอาเป็นแต่ละเดือน นะคนที่จะเจอขุมทรัพย์ตามลายแทง ไม่ใช่ว่าแค่ลงมือทำวันแรกและไปถึงขุมทรัพย์ ไปถึงจุดที่ลายแทงระบุไว้ทันทีไม่ใช่ เขาจะต้องผ่านอุปสรรคผ่านการเดินทางครั้งแล้วครั้งเล่า ผ่านการปรับเปลี่ยนแผนการวิธีการครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ เช่นกัน สิ่งที่เราต้องทำสำหรับทริปลอนดอนในครั้งนี้คือตั้งเป้าหมายเดือนนี้ก่อนแล้วลงมือทำถ้าสังเกตตามลายแทงเดือนนี้มันคือเดือนนะครับ มีนาคม อย่างที่บอกไปฮะถ้าเราเข้าใจเงื่อนไข สีแดงๆตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันคือเงื่อนไขของเดือนนี้ที่บอกว่าเราจะตั้งเป้าหมายนะครับ สมมติว่าเราจะตั้งเป้าหมายเป็น Gold Star ในเดือนนี้นะครับ นี่เป้าหมายตรงนี้เลย กดเข้าไปดูในสถานะองค์กรของเรา กดเข้าไปดูในผังองค์กรของเรา แล้วดูนะแล้วทำการวิเคราะห์ผังองค์กรของเรา เขียนออกมาด้วยลายมือของเราฮะ สมมุติกระดาษนี้เป็นกระดาษ A4 ใบหนึ่ง อย่างที่บอกไปแล้ว เป้าหมายถ้าเป้าหมายของเราคือการเป็น Gold Star ในเดือนมีนาคมอย่างต่ำในเดือนนี้นะครับ เราต้องบอกว่ากระดาษแผ่นนี้เขียนด้วยตัว หนังสือด้วยลายมือของเราเองเลยนะฮะบอกว่าเป้าหมายของข้าพเจ้าอะชื่ออะไรใส่ลงไปเลย ยกตัวอย่างเช่น ชื่อนายมั่นใจทำได้จริงนะครับทางชื่อและนามสกุลใส่ลงไปนะครับ แล้วบอกว่าตำแหน่งนะ อาจจะเป็น Gold Star อาจจะเป็น Platinum Star หรือเป็นตำแหน่งอื่นๆก็ตามนะ ในเดือนมีนาคม 2565 วงเล็บลงไปเลยฮะ เขียนต่อไปว่ายอดส่วนตัว1,000 PV ติ๊กถูกลงไปเลยถ้ามีแล้วถ้ายังไม่มีไอ้ตรงเนี้ยเราต้องดูทุกวันว่ายอดส่วนตัวของเราต้องมีนะแล้วจะให้การสปอนเซอร์ กี่ supervisor ใหม่1 2 3 4 5ถ้ามี1คนแล้วเขียนรายที่1เป็นใครรายที่2เป็นใครในเดือนมีนาคมคือเดือนนี้แผ่นนี้ ต้องมีเป็น ผลงานประจำตัว นะแล้วเป้าหมาย Gold Star วิเคราะห์องค์กรของเรามาเขียนวงกลมทั้งหมดที่มีใน แผนผังองค์กรของเราออกมาทั้งหมดเลยนะครับสมมติออกมาตามนี้สมมติออกมาตามนี้นะครับถ้าออกมาตามนี้แล้วสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์คือเราต้องดูว่าวิเคราะห์องค์กรหาที่มาของ 30,000 PV ฝั่งทีมอ่อนออกมาให้ได้ เราต้องรู้ว่า PV 30,000 PV ในฝั่งทีมอ่อนเนี่ยนะครับจะมาจากไหน เราก็จะคิดต่อไปว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวเราเอง กับเป้าหมาย Gold Star PV ฝั่งอ่อน 30,000 PV ถ้าวิเคราะห์เราจะเห็นว่าเอ๊ะใครนะเป็น user มั่ง ใครบ้างที่ใช้สินค้าใครบ้างที่ใช้สินค้ามีกี่คนที่ใช้สินค้าแล้วมีกี่คนที่น่าจะไปคุย ให้เขา ร่วมเป็นผู้นำ พัฒนาให้เขาเป็นผู้นำพัฒนาให้เขามีตำแหน่งพัฒนาให้เขาเป็นคนหนึ่งที่มี รายได้ในธุรกิจ เอ็มสตาร์ ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่ง Bronze Star มีใครไหมนะครับที่เขามีคะแนนเก็บคะแนนไว้ฝั่งหนึ่งอยู่แล้วโอกาสที่เขาจะเป็น Bronze Star เดือนนี้เพื่อจะมีรายได้ประมาณ 3-5,000 เป็นไปได้ไหมหรือแม้กระทั่งมีใครไหมที่มีคะแนนนะเยอะแยะมากมายเหลือเฟืออยู่แล้วและเขาน่าจะเป็นคนหนึ่งที่เป็น Silver Star มีรายได้ประมาณ 10,000 บาทกับ เอ็มสตาร์ ได้อย่างแน่นอนในเดือนนี้ แล้วมีใครมั่งอ่ะในทีมงานของเราจากผังองค์กรที่เราเขียนออกมาด้วยตัวเราเองนะฮะ ปรึกษากับ upline ของเราถ้าเรายังถอดผังองค์กรไม่เป็นนะครับแล้วถอดผังองค์กรตัวนี้ออกมาแล้วดูว่าเอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยในเมื่อเป้าหมายของเราต้องมีการสปอนเซอร์ supervisor ใหม่เราจะวาง supervisor ใหม่ของเราให้มันมีผลประโยชน์มากที่สุดในการที่จะส่งเสริมให้ทีมงานของเราได้ประสบความสำเร็จนะเราจะวาง New SV ของเราลงไปณตำแหน่งไหน อันนี้คือการถอดผังองค์กรออกมาแล้วเราทำความเข้าใจเราจะเห็นเลยว่า user มีเท่าไหร่ ผู้นำที่เราจับมือตั้งใจสร้าง งานด้วยกันเพื่อให้บรรลุ เป้าหมายไม่ว่าจะเป็นทริปลอนดอนหรือทริปอื่นๆที่เกิดขึ้นในอนาคตกับธุรกิจเอ็มซาเนี่ยจะเป็นใครมั่ง เราจะสร้างผู้นำร่วมกันนะครับ แล้วจับมือร่วมกันเคลียร์แผนเคลียร์เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้นำของเรารวมถึงตัวเราน่าจะพัฒนาเรียนรู้นะครับแล้วทำลงมือทำ 3S 1M อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง นะครับพอได้ตามนี้ปุ๊บสิ่งที่ตามมาครับเราดูฮะคนที่เป็นผู้นำของเราที่เราจะจับมือทำงานร่วมกันนะทำความเข้าใจกับแพลตฟอร์ม TEC ด้วยกัน นะเพราะแพลตฟอร์ม TEC ถ้าเราเข้าใจจริงๆนะไม่ใช่เรื่องยาก สำหรับคนที่จะกลายเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่าตำแหน่งตั้งแต่ Bronze Star Silver Star หรือแม้กระทั่ง Gold Star นะครับด้วยแบบแพลตฟอร์ม TEC เนี่ยสังเกตฮะ ลำพัง step แรกที่เขาเข้ามาทำหลังจากที่เขาทำตามเงื่อนไขแล้วไม่ว่าจะเป็นการสมัครไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งเปลี่ยนสถานะตัวเองกลายเป็น supervisor แล้ว ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็น Zoom หรือช่องทางอื่นๆให้เขานะครับ step แรกที่เขาเข้ามาเนี่ยคือการเป็น Bronze Star แล้ว นะครับการเป็น Bronze Star ของเขาเนี่ยอย่างที่บอกไปฮะถ้าทำเงื่อนไขคือเป็น supervisor แล้วก็เริ่มชวนคน ไม่ยากครับจากการวางแผนร่วมกันว่าถ้าอย่างเงี้ยเราก็สปอนเซอร์เขาก็สปอนเซอร์การที่เอาเป้าหมายการสปอนเซอร์คนใหม่เข้ามาร่วมกันในที่สุดแล้วการที่เขาจะเป็นผู้นำใหม่ๆ จากการเป็น Bronze Star เป็นคนที่มีรายได้จากเอ็มสตาร์ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแล้วถ้าเราเข้าใจเงื่อนไขตามแพลตฟอร์ม TEC จริงๆเราจะเห็นเลยว่าลำพัง step 1นะครับก็มีรายได้หลักพัน step 2รายได้มากกว่า 20,000 แล้ว step ที่3ก็มีรายได้หลักแสนแล้วนะครับจากกฎค่าทวีคูณของแพลตฟอร์ม TEC ตรงนี้นะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่ต้องทำ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าจะพิชิตขุมทรัพย์พิชิตลายแทงพิชิต เป้าหมาย คือลอนดอนกับเอมซานะฮะ เราต้องหา คนที่ จะเข้ามาเรียนรู้กับเราในฐานะผู้นำกับเราให้เจอจากการวิเคราะห์องค์กรจากการถอดผังองค์กรออกมานะครับถ้าเราถอดออกมาตรงนี้ได้เราจะเห็นเลยว่านะครับผู้นำของเราที่จะเป็น Bronze Star จะเป็น Silver Star จะเป็นคนที่พิชิตเป้าหมายที่ลอนดอนกับเราเนี่ยเขาจะเป็นคนหนึ่งที่จะมีรายชื่อของเขา นะครับรายชื่อที่เขาเขียนออกมาเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่เขาวาดหวังว่าเขาจะผ่าน step แรกของแพลตฟอร์ม TEC จากการที่จะเป็นตำแหน่ง New Pin ใน m s a นะครับเขาจะเป็นคนหนึ่งที่ดาวน์โหลด Zoom กับเราเขาจะเป็นคนหนึ่งที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน m s a Shopping เรียนรู้วิธีการใช้งานระบบปฏิบัติการต่างๆของ m s a นะครับเขาจะเข้า เว็บไซต์เข้าไปดูแผนผังองค์กรเข้าไปดู รายละเอียดต่างๆของตัวเขาเองนะครับใน การล็อกอินเข้าไป ในเว็บไซต์ของบริษัทนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยถ้าเขาเขียนรายชื่อออกมาแล้วเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่นะเขาจะเป็นคนหนึ่งที่ เป็น New Pin และพิชิตทริปลอนดอนได้นะอย่าลืมว่า หลังจากที่เราวิเคราะห์องค์กรนะครับเราก็จะเห็นว่าจะมีคนที่เป็นผู้นำคนที่เป็นนักธุรกิจและจะมีส่วนใหญ่เลยก็จะเป็น user สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ทั้งตัวเราเองและคนที่เราโฟกัสทำงานด้วยเนี่ยแต่ละคนน่าจะต้องมีการเติมเต็มสินค้าลงไปนะครับเพราะสินค้านะครับมันคือจุดเริ่มต้นของการที่จะก่อให้เกิด PV ก่อให้เกิดทุกความสำเร็จก่อให้เกิดการขับเคลื่อนนะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะในกลุ่มของ Vital Star ที่เป็นตัวหลักเลยนะในกลุ่มของ Asney ในกลุ่มอื่นๆ Tidy Home และ Body Soft นะครับถ้าเรามีตารางตัวนี้ออกไปเราจะเห็นเลยว่านะผมยกตัวอย่าง ในเดือนที่ผ่านมาเราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาเราจะเป็นคนหนึ่งที่ความสำเร็จจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราจินตนาการอย่างชัดเจน แล้วเราลงมือทำนะครับยกตัวอย่างเช่น ในเดือนที่ผ่านมา ต้องบอกเลยว่านะครับ ยกตัวอย่างนะอันนี้เอามาแบ่งปันนะอย่างของพี่สาวผมเองนะปรากฏว่าเดือนที่ผ่านมา จากการเนื่องจากที่เราทราบอยู่แล้วนะเขาก็ติดตามผมก็พยายามจะแนะนำสินค้าต่างๆให้เขาได้รู้จักนะครับไม่ว่าจะเป็น ในกลุ่ม Vital Star ทั้งหมดเลยนะครับ แต่เขาเป็นคนหนึ่งที่กินเจนะครับกินเจแบบเคร่งครัดเลย แล้วพอดูแล้วไม่ว่าจะเป็นมันติโปก็รับประทานไม่ได้ก็ เนื่องจากมีเป็นโปรตีนจากปลานะครับน้ำมันรำข้าวนะเนื่องจากเขาเคร่งครัดนะ ในส่วนของ แคปซูลของน้ำมันรำข้าวเนี่ยคนที่กินเจแบบเคร่งครัดก็กินไม่ได้อีกนะครับตัวเดอร์มาลีนก็มีกระดูกอ่อนปลาฉลามก็กินไม่ได้อีก ตัวแคลฟิลก็เป็นแคลเซียมจากนมนะครับอันนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะครับตัว fish oil นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเขากินไม่ได้อยู่แล้วแต่บังเอิญนะครับ ดูแล้วปรากฏว่าออฟไนพัทเนี่ยเป็นส่วนผสมที่คนกินเจกินได้โดยไม่ต้องกังวลเพราะไม่มีส่วนผสมใดที่เป็นข้อห้ามเลยนะครับเขาก็เริ่มรับประทานออฟไนท์นะจากหลายเดือนที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งในเดือนที่แล้วนะครับปรากฏว่าได้คุยกับเขา เขาประทับใจ ตัวออฟไนท์เนื่องจากปกติเขาเป็นคนหนึ่งที่จะแสบตาตลอดอันนี้คือพี่สาวจริงๆของผมนะฮะ เขาเลยมีการแนะนำออกไปในกลุ่มคนที่กินเจด้วยกันนะครับแล้วผมก็บอกว่าเอาง่ายๆเลยก็ออกแบบให้ท่านนะครับบอกว่าถ้าอย่างนี้เอาไปแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับปกติถ้าสั่งกระปุกเดียวเนี่ยนะมันไม่ถึง 2,000 จะมีค่าส่ง100แต่ถ้าจะให้เห็นผลจริงๆอ่ะทานสัก2กระปุกต่อเนื่องแล้วสั่ง2กระปุกเป็น ราคาพิเศษนะครับ คู่ละ 2,900 คู่ละ 2,900 บาทส่งถึงที่เลยไม่ต้องมีค่าขนส่ง เชื่อไหมครับจากผลิตภัณฑ์ออฟไนท์ตัวเดียวพี่สาวผมแนะนำออกไปได้ทั้งหมด13ชุด 13 ชุดชุดละ600 PV เฉลี่ยอยู่ที่ได้มาทั้งหมดจาก user รายเดียวนะฮะคือพี่สาวของผมเนี่ย 8,000 กว่า PV เกือบจะเป็น Bronze Star นะแล้วมีรายได้กลับเข้าสู่บัญชีของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาท นะซึ่งทั้งหมดจะเห็นเลยว่าจากการที่เรามองเห็นและให้รายละเอียดของการทำตารางสินค้าขึ้นมาเนี่ยมันเป็นผลเยอะมากๆนะฮะ หรือแม้กระทั่งเราสังเกตนะ PP Fiber เนี่ยใน 400 PV Multipro 500 PV น้ำมันรำข้าวนะครับอาจจะเป็นแพ็คคู่หรืออาจจะเป็น Family Pack เนี่ยมันก็ 250 PV ถึง 1,000 PV เดอร์มารีน 350 PV ออฟไนท์ 300 PV แคลฟิล 100 PV ผลิตภัณฑ์อื่นๆน้ำมันปลาหรือแม้กระทั่งในกลุ่มแอสนี่โปรโมชั่นอย่างเงี้ยฮะ ทุกตัวเลยเราสังเกตนะฮะ เฉพาะไอตัวโปรโมชั่นแอสนี่อันนี้ก็700ประมาณ700กว่า PV นะครับอย่างที่บอกไปฮะ ทั้งทีมของเราลองให้รายละเอียดตรงนี้ลงไปกับคนที่เราโฟกัสผมเชื่อว่าตำแหน่งที่ชื่อว่าตำแหน่ง Ruby Star หรือแม้กระทั่ง Pearl Star มันเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนถ้าเราให้ความสำคัญตรงนี้จริงๆนะครับ จากตรงนี้นะครับ เข้าใจเงื่อนไข หลังจากนั้นทำอะไรต่อครับ ตั้งเป้าหมายและโดยที่ว่าเชื่อว่าเราทำได้นะครับแล้วให้ความสำคัญกับการที่เราทำเงื่อนไขส่วนตัวกับการที่ลงรายละเอียดถอดผังองค์กรออกมาทำตารางรายชื่อออกมาแยกประเภทคนที่ทำเป็นธุรกิจแยกประเภทสำหรับคนที่จะเป็น user ในการเติมเป็นสินค้านะครับที่สำคัญที่สุดฮะวิเคราะห์ประเมินคะแนนเป็นระยะระยะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำเลยนะครับ สิ่งที่ต้องทำตรงนี้เพราะอะไรฮะเรามาสังเกตว่าเงื่อนไขทุกอย่างทำมาดีแล้วนะจะเข้าสู่ลายแทง เข้าสู่สมบัติของลายแทงเนี่ยเราต้องดูว่าตอนนี้เราเดินทางถึงตรงไหนแล้วนะครับประเมินเป็นระยะระยะยกตัวอย่างเช่น เราเป็นผู้นำที่จะสร้างความสำเร็จจากเนื้องานของเราเองขณะเดียวกันเราก็ช่วยให้ทีมงานของเราที่มีเป้าหมายชัดเจนประสบความสำเร็จด้วยเนื้องานของเราอย่างที่บอกฮะโฟกัสและประเมินว่าสมมุตินะฮะคะแนนของเราวันที่7คะแนนเรามาเท่าไหร่ละ ฝั่งซ้ายฝั่งอ่อนฝั่งที่เป็นทีมอ่อนนะมาเท่าไหร่ละฝั่งขวามาเท่าไหร่แล้วนะครับวันที่15คะแนนมาเท่าไหร่แล้ว22คะแนนมาเท่าไหร่แล้ว29คะแนนมาเท่าไหร่แล้ว แล้วมีการวิเคราะห์ประเมินรู้ว่าทำไม ช่วงไหนคะแนนมาเพราะอะไรจากตารางตรงไหนจากสินค้ายังไงนะคนไหนที่เรายังไม่ได้ไปเติมเต็มสินค้ามั่งแล้วคะแนนจะมาตามนั้นเมื่อไหร่นะครับแล้วสุดท้าย2วันสุดท้าย เป็นวันที่เราจะเอามาประเมินวิเคราะห์มาเติมเต็มส่วนขาดมาพยายามซ่อมส่วนที่อาจจะเกินเป้าหมายอาจจะขาดเป้าหมายเท่าไหร่เนี่ยเราจะมีการวิเคราะห์ว่าในที่สุดแล้วเราจะเป็นคนหนึ่งที่คะแนนครบ 30,000 PV ตาม เป้าหมายที่เราตั้งไว้ เช่นเราตั้งเป้าหมายว่าเป็น Gold Star คือฝั่งอ่อน30,000ตั้งเป้าหมายเป็น Plat ฝั่งอ่อน50,000ตั้งเป้าหมายเป็น Pearl ฝั่งอ่อน100,000ตั้งเป้าหมายเป็น Ruby ฝั่งอ่อน200,000มันต้องประเมินคะแนนเป็นระยะ ขณะเดียวกันก็ประเมินคะแนนของทีมงานที่เราโฟกัสด้วย เช่นกันโจทย์เดียวกันคือระหว่างวันที่ 7 15 22 29 และก่อนจะถึงวันปิดยอดนะครับ สังเกตถ้าตรงเนี้ยจะไม่พลาดนะเป้าหมายเลยนะครับแล้ว upline เป้าหมายใหญ่ downline จะโชคดี แต่อย่าลืมนะฮะ เรามี upline ได้ไม่กี่คน แต่ downline เรามีเยอะ แล้ว downline เยอะๆของเรานะจะโชคดีทุกคนเลย ถ้าเราเป้าหมายใหญ่ วันนี้เจอกันที่ลอนดอนครับ สวัสดีครับ
มาเปลี่ยนชีวิตสักครั้งยังมีเส้นทางเดินใหม่ แค่เราเปิดใจ ยังมีจุดหมายให้เราไป ต่อ โอกาสยังมีเสมอ เพียงแค่เราไม่ท้อ วันนั้นที่เฝ้ารอจะมาถึงแค่เรากล้า